สวัสดีครับกับสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่าน กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยครับกับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักศึกมวยไทยพลังใหม่ครับวันพุธที่ 2 ตุลาคม 2567 ครับถ่ายทอดสดทางช่อง True for You 24 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับณเวทีมวยราชดำเนิน 8 คู่ในรายการครับวันนี้ผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์ 4 คู่แรกช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง True for You นะครับให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้หน้าเวทีประกอบการตัดสินใจของท่าน ก่อนอื่นครับก่อนที่เราจะไปให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักครับไปอัปเดตคู่มวยทั้ง 4 คู่ในรายการให้แฟนมวยได้ทราบเบื้องต้นกันก่อน คู่แรกประจำรายการครับเป็นเพชรสามโคกเดชเพชรสีทองพบกับโจโฉบูมเด็กเซียนครับเวทพิกัด 102 ปอนด์ครับคู่ที่ 2 ก็เป็นเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์ครับพบกับแอคอาร์ต ก้องสุริยายิมครับเวทพิกัด 132 คู่ที่ 3 รองคู่เอกครับประกรณ์บูมเด็กเซียนครับพบกับเจ้าแสนลักษ์เกียรติทรงฤทธิ์ครับ 128 ปอนด์ส่วนคู่ที่ 4 คู่เอกครับกิจเพชร สันรัตภูมิครับพบกับชรวันหยกขาวแสนชัยครับเวทพิกัด 126 ปอนด์นะครับฝากกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube ครับด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดครับด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาครบวงจรนะครับฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักเลยครับรายการศึกมวยไทยพลังใหม่วันพุธที่ 2 ตุลาคม 2567 ครับ คู่แรกประจำรายการครับเพชรสามโคกเดชเพชรสีทองพบกับเจ้าโจโฉบูมเด็กเซียนครับเวทพิกัด102 ต่อ 103 ปอนด์ครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้ 1 ปอนด์นะครับ ไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงกันก่อน เพชรสามโคกเดชเพชรสีทองหรือว่าสิทธิ์วังบัวทองครับมวยจากศรีสะเกษซ้อมช.5 พยัคฆ์ครับมวยตัวนี้วัย 18 ปีนะครับ162 เซนติเมตร จังหวะฝีมือครับนอกได้ในดีต้นๆมีลูกเตะขาเจาะยางวงในล็อกลัดมัดตีปั้มตีเก๋ากระดูกการผ่านมวยดีครับแถบภูทรในต่อยมาเยอะแล้วนะครับแต่ว่าในเมืองกรุงเราอาจจะไม่คุ้นเพราะว่าต่อยมา ประมาณยังไม่น่าจะถึง 10 ไฟนะ มีชนะน็อกยก 2ครับยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนที่ทูปะเตมีแพ้บั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษที่ยโสธรครับแล้วก็แพ้จักกิจ1สุราษฎร์ครับที่เวทีมวยราชดำเนิน 28 สิงหาคมที่ผ่านมาคู่ชกโจโฉบูมเด็กเซียนศิษย์อาจารย์ต่ายตัวเดียวกันครับวันนี้ได้น้ำหนัก 1 ปอนด์นะครับจากชัยนาทซ้อมบูมเด็กเซียน 16 ปีครับ165 เซนติเมตรก็กระดูกเป็นร้อยเหมือนกันแหละถ้ารวมภูทรครับตัวนี้ก็อยู่ในชุดของยอดมวยเด็กเป็นมวยบู๊มวยขวาพื้นเพก็เป็นมวยเข่าประเภทล็อกลัดมัดตีปั้มตีจุดเด่นก็คือท่าทรหดหัวจิตหัวใจครับ มีชนะ เพชรนาทีสอสุนันทาที่ตุปาเตมีครับแล้วก็แพ้เพชรนาทีสอสุนันทาที่ตุปาเตมีล่าสุดชนะคะแนนเจ้าเพชรปทุมเดชเพชรสีทองที่กองทัพอากาศ 1 กันยายนที่ผ่านมาคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเวทพิกัด 102 ต่อ 103 ฝ่ายแดงเมื่อเช้าเนี่ยมา 102.7 ลด 0.7 โจโฉเมื่อเช้าเนี่ยมา 103 เท่าพิกัดเลทราคาเปิดอยู่ที่เพชรสามโคกเดชเพชรสีทองเป็นต่อ 11-8 ถามว่า เพชรสามโคกวันนี้ต่อน้ำหนัก1ปอนด์ได้เปรียบหรือเปล่า เลทขึ้นมาเป็นต่อ 11-8 ผมก็มองว่าเพชรสามโคกยังดูได้เปรียบ คือ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยคู่นี้ยอดเพชรเอก บูมเด็กเซียน คือยอดเพชรเอกโจโฉเนี่ยเขาจะอยู่ในชุดเดียวกันอยู่ในชุดยอดมวยเด็กยอดเพชรเอกเนี่ยอยู่ในเบอร์ต้นๆ เอาเป็นว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้ครับในชุดประมาณ 43-45 กิโล ไฟมาต่อยกับเจ้าเพชรสามโคกเนี่ยเพชรสามโคกล่อสน็อกเลยมวยวันนั้นดูกระดูกมันสู้กันไม่ได้อะวันนี้มาเจอโจโฉถึงแม้จะต่อน้ำหนักให้กัน1ปอนด์ก็ตามมันไอ้เจ้าเพชรสามโคกเนี่ยเขาต่อยมวยกระดูกที่โตแล้วอ่ะต่อยมวยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระดูกมวยมันกระดูกคนมันใหญ่กว่าต่อยมวยรุ่นพวกบั้งไฟโก้พวกกระดูกมวยในชุดของคนที่มีอายุโตกว่าแล้วอ่ะส่วนโจโฉนี่ยังมองว่าอยู่ในชุดมวยเด็กอยู่ แล้วก็ที่สำคัญ เป็นมวยที่ต้นๆเนี่ยอาจจะช้าหน่อยคือเป็นประเภทแรงปลายครับโจโฉกว่าจะจับกว่าจะปั้มกว่าจะตีได้คือเป็นมวยที่ต้องเดินบทเดินเบียดเดินบี้ให้คู่ชกยุบย่นถ้าเพชรสามโคกไม่หมดแรงไม่ยุบไม่ย่นวันนี้ดูว่าดีกว่า ชัดเจน ออกไปที่เพชรสามโคกเดชเพชรสีทองครับวันนี้ต่อ1ปอนด์ไม่มีผลครับเลท 11-8 ก็ต้องต่อก็ต้องเล่นครับวันนี้ดูดีกว่า คู่ที่2ครับเจ้าเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์พบกับเจ้าแอคอาร์ต ก้องสุริยายิม132ปอนด์ไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงครับมวย เจ้าแอคเจ้าเกตแก้วครับเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์ก็มวยจากระนองซ้อมอยู่ที่ศักดิ์อินเตอร์ที่จังหวัดระนองนั่นแหละครับ19ปีครับ173เซนติเมตรเป็นมวยขวาครับกระดูกยังน้อยอยู่จะว่าเข่าก็ไม่เชิงไฟเตอร์ก็ไม่ใช่ก็มีทุกลูกครับตัวนี้มีนอกมีในต้นๆเตะขาเจาะยางวงในคว้าคอล็อกตีปั้มตีมีศอกอันตรายช่วงนี้กดน็อกซะเป็นส่วนใหญ่ครับ ชนะน็อกยก5อันดาลูกบ้านใหญ่ที่ราชดำเนินชนะน็อกยก2สกัดเพชรเอนนี่มวยไทยที่อ้อมน้อยแล้วก็มาชนะน็อกยก3เขาใหญ่สอสมหมายที่ราชดำเนิน11กันยายนที่ผ่านมาส่วนเจ้าคู่ชกครับเจ้าแอคอาร์ตก้องสุริยายิมหรือเดิมๆก็คือเจ้าเจมส์ศักดิ์พอหลักบุญนั่นแหละครับ มวยตัวนี้ก็จากอุบลราชธานีซ้อมอยู่ที่ FA Group นะครับ24ปี165เซนติเมตรครับพื้นเพก็เป็นมวยไฟเตอร์แล้วครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดอาวุธหนักอาวุธแรงครับลุ้นนับลุ้นน็อกเลยตัวนี้ มีแพ้น็อกยก3เจ้าเจมส์ศักดิ์ดาบรันสารคามที่ราชดำเนินแล้วก็มาแพ้น็อกยก3เพชรก้องฟ้าพิทักษ์ทางหลวงที่รังสิตแล้วก็ชนะน็อกยก4ศิษย์รักศักดิ์อินเตอร์ครับที่ราชดำเนิน24กรกฎาคมที่ผ่านมาแอคอาร์ตตัวนี้สมัยก่อนน่าจะต่อยอยู่ในศึกในสายของ เพชรยินดีนะเป็นมวยบู๊เตะขาเจาะยางต่อยหมัด คู่นี้ถ้าพูดถึงกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเนี่ยอยู่ที่ทางด้านเจ้าแอคอาร์ตแหละครับต่อยมวยมานานแล้วส่วนเจ้าเกตแก้วเนี่ย ประมาณไม่น่าจะถึง30ครั้งแต่ว่าเป็นมวยที่มีจุดขายมีลูกหนักลูกแรงได้ลุ้นแอคอาร์ตตัวนี้ก็ช่วงนี้เพิ่งแจ้งเกิดได้ไฟล่าสุดก่อนหน้าในแพ้น็อกเข้ามาตลอดเป็นมวยที่โดนไม่ค่อยได้ประเภททำเขาได้เป็นพระเอกโดนบ้างก็เป็นผู้ร้ายตลอดไปดูน้ำหนักสอบกันก่อนครับ132ฝ่ายแดงมา100มา 133.5 เกินปอนด์กับไปจุด5ครับส่วนเจ้าเกตแก้วมาขอไปครับเกตแก้วมา 131.8 ขอไปครับน้ำหนักขาด มา 131.8 ขาดไปประมาณ 0.2 แต่ว่าตอนสอบเนี่ยเห็นว่าเกินอยู่ประมาณ 0.4 นะครับ ส่วนคู่ชกเจ้าแอคอาร์ตเนี่ยเกินอยู่ปอนด์5ก็ลดได้ไม่มีปัญหาน้ำหนักก็ถือว่าลดได้ทั้งคู่เลทราคาเนี่ยเปิดอยู่ที่เจ้าเกตแก้วเป็นต่อในราคา 11.8 คู่นี้เนี่ย มวยเนี่ยต้นๆเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นน้ำน็อกได้ด้วยกันทั้งคู่นะแต่ถ้ากดไม่ลงไปปลายต้องยอมรับเลยว่าสภาพร่างกายชั่วโมงนี้เจ้าเกตแก้วเนี่ยเขาดีกว่า3ยกใครดีใครอยู่ครับคู่นี้ผมชอบไม่มากนะถือว่าอันตรายเลย3ยกลุ้นนับลุ้นน็อกด้วยกันทั้งคู่ ชอบเกตแก้วท้ายๆครับดูว่าปลายๆมั่นคงกว่าแล้วก็3ยกวันนี้ถือว่าใครดีใครอยู่ประเภทโดนลุ้นนับน็อกได้ด้วยกันทั้งคู่อ่ะช่วงนี้แอคอาร์ตก็ส่วนมากจะเป็นผู้ร้ายจะเป็นส่วนใหญ่คือเอาง่ายๆ4ไฟเนี่ยแพ้น็อก3ชนะน็อกยก ชนะน็อก1ส่วนเจ้าเกตแก้วเนี่ย3ไฟหลังเนี่ยน็อกมารวดเลยสดกว่าร่างกายดีกว่าแล้วก็ได้ใหญ่ถึงแม้ชื่อชั้นจะเป็นรองก็ตามครับวันนี้ดูว่าดีกว่าจะชนะแอคอาร์ตก้องสุริยายิม คู่ที่3รองคู่เอกครับประกรณ์บูมเด็กเซียนพบกับเจ้าแสนรักซูเปอร์เล็กมวยไทยครับเวทพิกัด128ฝ่ายแดงครับประกรณ์บูมเด็กเซียนหรือเดิมๆก็คือเจ้าเพชรสุวรรณบูมเด็กเซียนแท็กซี่ปอประเสริฐยิมมวยจากจังหวัดหนองบัวครับซ้อมอยู่ที่บูมเด็กเซียนวัย22ปีครับ168เซนติเมตรพื้นเพเป็นมวยเข่าครับประเภทขวางหน้ายัดไส้ครับตัวนี้หลักเหลี่ยมความเป็นมวยเชิงชก IQ สมองมวยถือว่าดีมาก มี แพ้แรมโบ้ ต่อเพชรตะวันที่ขอนแก่นครับแพ้เพชรเมืองสวงศรีสารวัตร1ที่กาฬสินธุ์แพ้เพชรอุบลสอเทียนชัยที่ขอนแก่นครับ19สิงหาคมที่ผ่านมาแพ้มารวดเลยครับต่อยแต่ภูทรนี่เป็นส่วนใหญ่ช่วงนี้ คู่ชกครับแสนรักซูเปอร์เล็กมวยไทยเกียรติทรงฤทธิ์หรือว่าเจ้าสายฟ้าน้อยเกียรติเกรียงไกรจากกรุงเทพมหานครครับซ้อมอยู่ที่ซูเปอร์เล็กมวยไทย20ปีครับ180เซนติเมตรซ้ายครับจังหวะฝีมือดักเสียบดักแทง IQ สมองมวยดีครับหมัดศอกอันตรายจัดจ้านมากๆตอนนี้ชนะน็อกยก3บูคองเพชรเจริญวิทย์ที่ราชดำเนินแล้วก็แพ้ขาวผ่องศักดิ์พินโยที่ราชดำเนินแพ้คะแนนเพชรนาเคียนผู้ใหญ่นาเคียนครับที่ราชดำเนินครับ13มีนาคมที่ผ่านมา ฝ่ายแดงครับเมื่อเช้าเนี่ยน้ำหนักสอบ เวทพิกัด 128 ฝ่ายแดงมา 128.8 น้ำเงินมา 127.2 คู่นี้เดิมทีเนี่ยขึ้นรายการแค่ 127 นะครับ แต่ว่าปรับน้ำหนักใหม่ ก็เจ้าแสนรักน้ำหนักก็เลยมาขาดนะครับ เมื่อเช้าเสียเปรียบน้ำหนักประมาณ 0.8 ก็ประกรณ์วันนี้ได้น้ำหนักประมาณ 0.8 คู่นี้ เคยต่อยกันมาประมาณปี 62 เป็นทางด้านเจ้าประกรณ์บูมเด็กเซียนเคยชนะคะแนนมาช่วงประมาณปี 62 ปีนี้ก็ 67 ครับ ประมาณ 5 ปีครับ กลับมาเจอกันใหม่อีกรอบ ชั่วโมงนี้ก็ต้องยอมรับว่าสภาพร่างกายอยู่ที่เจ้าแสนรัก ความเป็นมวยฝีมือต้นๆในแสนรักดีกว่า ส่วนเจ้าประกรณ์หรือว่าเจ้า เพชรสุวรรณเนี่ยต้องรอต้องลุ้นท้ายๆเลย เป็นมวยเข่าประเภทต้นๆก็มีลูกหนักลูกแรงแหละลูกบู๊ส่วนวงในในประเภทขวางเสียบยัดไส้ ถ้าพูดถึงฝีมือทางมวยต้นๆเนี่ยผมดูว่าแสนรักซ้ายจัดจ้านตีนอกเนี่ยไวกว่า IQ สมองมวยดูดีกว่า มีหมัดมีศอกคอยสวน ไม่หมดแรงไม่ยุบไม่ย่นวันนี้ดูว่าดีกว่า เลทเปิดประกรณ์บูมเด็กเซียนฝ่ายแดงเป็นต่อ 19 หน้ารองมากๆ 3 ยกยังไงก็เห็นตัวก่อนวันนี้ไม่หมดแรงตั้งโต้ต้านดีๆเนี่ย คอยดักบวกศอกเน้นๆเนี่ยจังหวะคู่ชกจะเดินเข้ามาจับในเนี่ยวันนี้ผมดูว่าดีกว่า มีโอกาสม้วนเดียวได้ เพราะว่าช่วงหลังร่างกายประกรณ์ก็เร่งไม่ค่อยขึ้นครับ ดูไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนก่อน วันนี้ชอบแสนรักครับหน้ารองครับ คู่ที่ 4 คู่เอกประจำรายการกิจเพชรสันรัตภูมิครับพบกับชลวันหยกขาวแสนชัยครับเวทพิกัด 126 ปอนด์ฝ่ายแดงก็คือเจ้ากิจเพชรสันรัตภูมิครับหรือว่ารัตนพานุครับมวยจากกระบี่ซ้อม PK 24 ปีครับ162 เซนติเมตร เป็นมวยเข่านะแต่ว่าเป็นมวยเข่าที่มีลูกเตะขาเจาะยางต่อยหมัดประเภทลุ้นนับลุ้นน็อก โดยเฉพาะลูกเตะขานี่หนักแรงมากๆส่วนวงในก็จังหวะล็อกคอเด้งตีครับแพ้น็อกยก 2 เยลเต้ครับที่วันลุมพินีครับชนะชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองที่อ้อมน้อยชนะสมานชัยสอสมหมายที่อ้อมน้อย 24 สิงหาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับชลวันหยกขาวแสนชัยสอธนาเพชรมวยจากบุรีรัมย์ซ้อมหยกขาวแสนชัย 23 ปี 168 เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือครับประเภทบูดุดันมีทุกลูกทรงคล้ายๆกันเลยรูปร่างช่วงชกก็ไม่ห่างด้วยคู่นี้ แพ้ชัดชัยพีเคแสนชัยที่ราชดำเนินแล้วก็มาชนะโล่เงินสอสมหมายที่ราชดำเนินแล้วก็มา แพ้ตวงทรัพย์สอสลาชีพที่ราชดำเนินครับเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมาน้ำหนักสอบฝ่ายแดงครับมา 126.1 126.6 ครับลด 0.6 ส่วนคู่ชกชลวันมา 128 ลด 2 ปอนด์คู่นี้ พูดถึงอาวุธมวยก่อน อาวุธมวยทรงมวยไม่ห่าง เลทเปิดอยู่ที่กีดเพชรเป็นต่อ 5-4 นะครับตีนนอกเนี่ยหนักแรงนะกันทั้งคู่ เจ้ากีดเพชรเนี่ยจะมีลูกเตะขาเจาะยางส่วนเจ้าชาละวันเนี่ยเขาจะมีหมัดคอยลุ้นเพราะว่าน้ำหนักน่ะ เวทนี้เสียเปรียบเจ้าชาละวันแต่ ก็ต้องดูว่าชาละวันเวทนี้ค่อนข้างที่จะคุมเยอะเหมือนกัน แล้วก็น้ำหนักในบีบลงมาต่อย ปกติต่อย 128 ขึ้นไปอ่ะวันนี้บีบลงมาต่อย 126 ส่วนเจ้ากิจเพชรสันรัตภูมิกิจเพชรรัตนพานุ 126เนี่ยถือว่าเป็นเวทเก่งเขาเลย ต่อยเวท 126 เป็นประจำวันนี้เวทสบายๆเสียเปรียบเวทแต่ว่าเป็นเวทที่ไม่ต้องคุม น้ำหนักสบายๆส่วนเจ้าชาละวันครับคุมมาเยอะแล้วก็บีบลงมาบีบเวทลงมาอีกเมื่อเช้าเนี่ยเกิน2 ปอนด์ด้วยโอ้โหวันนี้ถือว่าหนักพอสมควร3 ยกถ้าไม่หลับไม่หล่นเนี่ยไปปลายผมดูว่าร่างกายแล้วก็น้ำหนัก ผมดูว่าเสียเปรียบเจ้ากิจเพชรสันรัตภูมินะ วันนี้ยังมองว่ากิจเพชรครับได้เปรียบ ก็น้ำหนักสบายกว่าแล้วก็อาวุธมวยก็พอๆกันแหละใครดีใครอยู่ร่างกายชั่วโมงนี้ก็ไม่ห่างอะไรกันมากแต่ว่าน้ำหนักครับผมดูว่าแผลน้ำหนักนี่แหละบทเบียดเสียสีกันไปแล้วถ้าไม่มีใครหลับไม่มีใครหล่นเสียสีปะทะกันไปปลายชาละวันน่าจะยุบน่าจะแผ่วครับเพราะว่าบีบน้ำหนักเวทนี้บีบเยอะแล้วก็คุมเยอะครับเมื่อเช้าลดเยอะอีก2 ปอนด์ดูเหนื่อยนะครับ ออกไปที่กิจเพชรสันรัตภูมิจะชนะชาละวันหยกขาวแสนชัยเลท 5-4 ดูหน้าต่อชอบตามเห็นต่างส่วนได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สรุปนักมวยชอบ3ดาวแล้วก็5ดาวประจำรายการให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้หน้าเวทีประกอบการตัดสินใจของท่าน3ดาวประจำรายการวันนี้ส่วนตัวผมชอบไปที่มวยรองประจำรายการครับ ออกไปที่แสนลักษณ์ซุปเปอร์เล็กมวยไทยจะชนะปกรณ์บูมเด็กเตียนเคยแพ้มาก็จริงตั้งแต่ปี 62 ทางมวยต้นๆแสนลักษณ์ยังไม่ก็ไปก่อนหลายกิโลอ่ะวันนี้ไม่หมดแรงตั้งโตสู้ดีๆดักศอกบวกเน้นๆวันนี้ผมมองว่าดีกว่าค่อนข้างเยอะนะทางมวยเจ้าปกรณ์เนี่ยต้องลุ้นท้ายๆเลยวันนี้ผมดูหน้ารองครับเป็นมวยรอง3ดาว5ดาวประจำรายการวันนี้ส่วนตัวผมชอบไปที่5ดาวชอบไปที่คู่แรกครับเพชรสามโคกเดชเพชรสีทองจะชนะโจโฉบูมเหล็กเซียน ชื่อชั้นกระดูกมวยดีกว่าค่อนข้างเยอะครับเพราะว่า อย่างที่ผมเคยบอกไว้ต่อยกับยอดเพชรเอกนะยอดเพชรเอกถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆในชุดของพวกโจโฉเลยอ่ะยังกดน็อกมาแล้วเอาง่ายๆครับกระดูกมวยเนี่ยชุดเดียวกับพวกนู่นเลยอ่ะเพชรศิลาเอกเมืองนนท์เสือภูมิ เคยชนะไอ้เจ้าอเล็กยอดยุทธมวยไทยมาด้วยนะที่ต่อยชิงแชมป์ช่อง7สีล่าสุดอ่ะคิดดูเคยชนะอเล็กยอดยุทธมวยไทยมาด้วยอเล็กที่ว่าแข็งแข็งบูบูเนี่ยยังแพ้เจ้าเพชรสามโคกอ่ะวันนี้ผมดูว่าน่าเล่นมาก1 ปอนด์ไม่น่าจะมีผลเป็นมวยชอบ5ดาวครับ สรุปมวยชอบทั้ง4คู่ในรายการครับศึกมวยไทยพลังใหม่วันพุธนี้ครับ เพชรสามโคกเดชเพชรสีทองคู่ที่2ชอบไปที่เกตแก้วศักดิ์อินเตอร์คู่3ชอบแสนลักษ์ซุปเปอร์เล็กมวยไทยคู่4ชอบไปที่กิจเพชรสันรัตภูมิฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอให้สมาชิก FC ทุกท่านเฮงๆรวยๆจากลากระบวนเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ